เก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้า ขบวนนางรำงามๆผ่านมาหน้าตลาดหันไปอีกที่หนึ่งเห็นมีฮอดขบวนช้าง สัญชาตญาณเนาะ รีบจับกล้องทันที ถามหมู่เขาแล้วเขาบอกว่าเป็นขบวนแห่บุญผะเหวดเทศน์มหาชาติของวัดบ้านระแงง แล้วเจ้าถ่ายอยู่ไสละแอด ถ่ายอยู่หน้าตลาดสดศีขรภูมิ มื้อนี้ฉันได้ให้อาหารช้างเป็นครั้งแรกของชีวิต แต่ว่าฉันเป็นคนสุรินทร์ เป็นคนย้านช้าง เบิ่งไกลๆพอเบิ่งได้ แต่อยู่ใกล้ชิดนี่ไม่เคยใกล้ชิดเลย วันนี้มีโอกาสให้อาหารช้าง ความรู้สึกตอนนี้นะหรือ <laughs> สิบอกจั่งใดดีพี่น้อง มันตื่นเต้นแฮงแฮง กล้วยหอมหวีนี่ก็ใหญ่บักคักเลย กะว่าสิป้อนน้องช้างให้ได้จักสองเชือก แต่ว่าตัวแรกนั้นไม่ยอม เชือกที่สองมาฉันก็แล่นไปคั่วเอากล้วยหอมมาอีกหวีหนึ่ง รู้สึกเริ่มชินแล้วตอนนี้ไม่ย้านไม่กลัว แล้วเป็นคนสุรินทร์จะได้จั่งย้านช้าง แอดสิบอกว่าแอดย้านของใหญ่อีหลี เชือกที่สองผ่านไปแล้ว
ทั้งหมดก็มีอยู่ห้าเชือก และก็ขบวนแห่ยาวๆ จ้า